สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอ ธาตุพนมนะครับ อาจจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูระดับของแม่น้ำโขงนะครับ หลังจากที่มีมรสุมนะครับ พายุพัดผ่านเข้ามา แถวแถวภาคอีสานนะครับ ฝนตกติดต่อกันประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ และอีกอย่างก็มีข่าวว่า น้ำท่วมใหญ่นะครับที่เมืองจีนทำให้มีการอาจจะมีการ ปล่อยน้ำนะครับออกมาจากเขื่อนหรือว่าระเบิดเขื่อนนะครับ ซึ่งเป็นข่าว ลือกันมา แต่หลังจากที่มองด้วยสายตานะครับ ตอนนี้ระดับของแม่น้ำโขง เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะฮะ สีของน้ำก็เป็นสีปูนนะครับ ซึ่งเป็นสีปกติของ แม่น้ำโขงก่อนหน้านั้นนะครับ เกิดภาวะ น้ำแห้งนะฮะ จะทำให้สีของแม่น้ำโขงเป็นสีเขียวเป็นสีครามนะฮะ แต่ตอนนี้สีก็กลับมาเป็นดังปกตินะครับ สีปูนนะฮะ ระดับเพิ่มขึ้นสูงนะครับ เพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับ พี่น้องที่มีภูมิลำเนามีที่อยู่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงก็ ระมัดระวังนะครับ สำหรับตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น จุดพักผ่อนนะครับ เดินเล่นของนักท่องเที่ยวมี อุปกรณ์ออกกำลังกายไว้ให้บริการนะครับ จะมีร้านอาหารร้าน กับข้าวนะครับ จะเป็นพวก เน้น เกี่ยวกับปลาน้ำโขงนะครับ จะอยู่โซนนี้แต่ช่วงนี้มัน มีโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ ทำให้ นักท่องเที่ยวลดลง ลดลงแบบฮวบฮาบนะฮะ ปกติในช่วงสถานการณ์ปกติก็จะมีคนเต็มนะครับอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็ดังที่เห็นครับ เงียบกริบ ฝั่งตรงข้ามเป็นสปป.ลาวนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็น บ้านอะไรนะ บ้านหนองบกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ท้องฟ้าสวยงามนะครับที่ริมโขง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมระดับของแม่น้ำก็ เพิ่มสูงขึ้นนะครับ เพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพายุนะครับ เข้าฝนตก ติดต่อกัน สองถึงสาม วันนะฮะ ลมพัดเย็นสบายนะครับ อากาศบริสุทธิ์ที่จังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็เงียบเหงาครับ เงียบเหงา โอเคครับเรามาดูสถานการณ์ระดับน้ำของแม่น้ำโขงกัน สักนิดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมารายงานให้เพื่อนๆได้ รับชมรับทราบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ